ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อวตาร เครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกชิ้น ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุค เข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายนอยู่ในจุดในทิศทางที่มีความสำเร็จสมหวังอลังการยิ่งใหญ่ ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตคนลัคนาราศีพฤษภเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีดาวการงานนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวราหูสองดวงนะคะและดาวเสาร์นี้นะคะ ได้ย้ายออกในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปลายเดือนที่ผ่านมาแล้ว เข้าไปสู่ในเรือนลาภะนะคะ เจอกันกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวการงานเหมือนกันนะคะ ในเรือนลาภะ หมายความว่าดาวการงานของคุณถึงสองดวงนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์กับราหู โคจรอยู่ในเรือนลาภะ เป็นเรือนแห่งความสำเร็จสมหวังนะคะ โอกาสดีๆนะคะ มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ เมตตาเอ็นดูคุณ ก็เลยชักจูงคุณหรือชักนำผลักดันให้คุณนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือทำให้คุณไปอยู่ในจุดที่สามารถเจอ connection ดีๆในสังคมที่มันไปอีกระดับหนึ่งนะคะ จากเดิมที่คุณอยู่นั่นเองค่ะหรือนะคะ สมหวังในเรื่องการแข่งขันการประกวดค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะคือการแข่งขันการประกวดต่างๆเนี่ย โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะเจอกันกับราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันกับดาวการแข่งขันการประกวดนะคะ แต่ว่าก็ไปเจอกันกับดาวดีนะคะ แต่เนื่องจากว่าดาวปุตตะนะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะคะ แม้จะได้ตำแหน่งที่อ่อนแรงด้วยและเดินถอยหลังด้วยนะคะ แต่ย่อมจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะเนื่องจากว่าเจอกันกับดาวอาทิตย์ดาวพุธนะคะ ซึ่งดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพุธนะคะ โคจรร่วมกันกับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ดาวสองตัวนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ และไปเจอกันนะคะ อยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ เป็นเรือนธาตุน้ำได้เกณฑ์อสีติธาตุน้ำนะคะ หนำซ้ำยังมีดาวอาทิตย์เข้ามาเสริมพลังอีกแบบนี้นะคะ แม้ว่าจะเจอดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู แต่ย่อมให้ผลดีแบบอลังการค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ให้ผลดีเนื่องจากว่ามีดาวเสาร์นะคะ เข้ามาประกอบด้วยนะคะ ทำให้มันได้เกณฑ์คู่สมพลนั่นเองนะคะ ดาวพุธคือดาวการแข่งขันนะคะ กับดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ มาจับคู่กันในเรือนลาภะแบบนี้นะคะ ย่อมที่จะให้ผลดี นอกจากนี้นะคะ หากคุณทำธุรกิจอะไรนะคะ หรือว่าปั้นตัวเองนะคะ ที่ต้องการมีเรื่องชื่อเสียงนะคะ มีโอกาสดีมากๆ มีโอกาสเด่นดัง มีชื่อเสียงนะคะ หรือมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณ ผลักดันคุณนะคะ ลงทุนให้คุณ ทำให้คุณนะคะ สามารถก้าวเข้าไปสู่ในจุดที่มีชื่อเสียงได้ค่ะ หรือ ถูกยอมรับในสังคมในแวดวงที่คุณเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมากขึ้นนะคะ อยู่ในลำดับนะคะที่คุณจะก้าวไปสู่ความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ความเป็นผู้รู้ ความเป็นผู้มีความสามารถในด้านด้านนั้นค่ะอย่างชัดเจน หรือถ้าหากไม่ได้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวการต่างประเทศเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในจุดที่กำลังมีความโชคดีในเรื่องของการต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือดาวเสาร์นั่นแหละ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าการต่างประเทศ พอไปอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ก็จะทำให้คุณมีความโชคดีในเรื่องการต่างประเทศ ดีลงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ได้รับผลดี หรือบางคนนะคะอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์สมหวังได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ แต่ต้องระมัดระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการถูกหลอกถูกโกงถูกต้มตุ๋นนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามันก็ยังมีดาวคู่นี้ดาวคู่กลโกงนะคะ อยู่ในเรือนลาภะแม้ว่าจะเป็นเรือนที่ดีนะคะ หมายความว่าเขาอาจจะมาพูดเรื่องของคุณจะได้อย่างนู้นอย่างนี้ มีผลประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าคุณได้ไปทำอย่างนั้น ลงทุนอย่างเนี้ย คุณจะได้ผลประโยชน์ส่วนแบ่งอย่างนี้ อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นช่วงที่แบบคุณหูตาลุกวาวมากนะคะ กับในเรื่องของการได้ผลประโยชน์นะคะ หรือการหารายได้เพิ่มเสริมเติมเข้ามานั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเลยนะคะ เพราะว่าดาวคู่กลโกงเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนลาภะผลประโยชน์นั่นเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกถึงความโลภนะคะ ความอยากมีอยากได้เยอะนะคะ ทำให้คุณเผลอลงทุน เผลอเซ็นสัญญานะคะ แล้วก็เผลอตกลงร่วมทำกับเขานะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะเสียเปรียบได้ในภายหลังค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ ไม่ค่อยอยู่ในทิศทางที่จะปลอดโปร่งสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็มีโอกาสที่จะหารายได้ได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่มันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาหมุนนะคะ ต้องใช้ออกไป โอนเข้ามาปุ๊บจ่ายออกปั๊บนะคะ เงินอยู่นิ่งนอนในบัญชีได้ไม่นานก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายอีกแล้วค่ะ และการเงินของคุณนะคะ จะอยู่ในจุดที่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็หมุนเงินไม่ค่อยทันเท่าไหร่เนี่ย ก็คือเป็นช่วงถึงกลางเดือนนะคะ แต่พอตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนไปนะคะ มีโอกาสทิศทางที่ดีมากๆในเรื่องการเงินค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยคือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะคะ ดาวพุธดาวการเงินของคุณเนี่ยมีการเดินโคจรถอยหลังนั่นเองค่ะ แต่พอวันที่ สิบสาม นะคะ จนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวการเงินของคุณโคจรเพนนะคะ เพนเนี่ยก็จะมีกำลังสูงมาก ทำให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องการหาเงินค่ะ แต่ก็อาจจะเสียเงินไปได้นะคะ กับค่าเดินทางไกลนะคะ หรือไปต่างจังหวัดต่างประเทศค่ะ หรือ ไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีเกณฑ์การใช้เงินไปกับการเดินทางไกลนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ไม่ว่านะคะจะเดินทางไกลเพราะไปทำงานนะคะ หรือว่าเดินทางไกลเพราะไปเที่ยวนะคะ มีทริปนะคะ ไปเที่ยวหรือว่าไปมูนะคะ กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงได้ค่ะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวความรักจะเดินโคจรเข้าไปสู่ในเรือนสหชะ ที่แปลว่าเพื่อนฝูง connection นะคะ หรือว่าคนในสังคมคนใกล้ชิดนะคะทำให้คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่มีโอกาสจะเจอเพื่อนของเพื่อนนะคะ เข้ามาตอดเข้ามาเตาะค่ะ หรือนะคะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมานะคะ แล้วก็มีใจให้กันบ้าง แต่ว่าไม่เคยพูดคุยกันจริงจังนะคะ หรือคนที่เคยคุยมานานแล้วแล้วกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ค่ะ หรือนะคะคุณอาจจะไปงานแต่งของเพื่อน ไปงานบุญของเพื่อนแล้วเจอเพื่อนของเพื่อนในงานนั้นๆนะคะ ก็จะเป็นช่องทางนะคะที่ทำให้คุณติดต่อสานสัมพันธ์กันต่อได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ระวังเลยมือที่สามนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่เขาอยากจะฉกคู่ของคุณไปนะคะ หรือว่ามีข่าวคราวในเรื่องของมีความสัมพันธ์ลึกลับสัมพันธ์ซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะทำให้คุณหนักอกหนักใจได้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวคุณหรือฝั่งตัวของเขานะคะ ก็มีโอกาสได้ทั้งคู่เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายดวงของปริมนะคะ และต้องการรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะคะ ในแต่ละเดือนในเรื่องของการโคจรของดาวนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปฏิทินโหราศาสตร์ที่ปริมใช้เนี่ยเป็นปฏิทินนิรายนาลาฮิลีไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาติเนาะทีนี้การโคจรของดาวมันจะไม่เหมือนกันกับของนักโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลอัปเดตนะคะ แต่ละเดือนปริมจะมีการแจ้งเตือนส่งข่าวสารนะคะ ว่าเดือนนี้ดาวเนี้ยเดินไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าต้องระวังคนลัคนาราศีนู้นนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะปริมก็จะมีการอัปเดตนะคะ ในทุกเดือนเลยเดือนละครั้งสองครั้งนะคะสามครั้งว่าไปนะคะ โดยคุณสามารถนะคะเข้ามาแอดไลน์เป็นเพื่อนกับปริมได้เลยนะคะ ทางช่องนี้เลยค่ะปริมนะคะ ดอทอวตารค่ะ เป็นบ้านเขียวนะคะ และทุกคนสามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ กดติดตามช่องของปริมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีงามให้กำลังใจนะคะ และและอย่าลืมส่งหัวใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้ปริมเป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ